มาจากเชียงรายครับ
มาจากเชียงราย
อำเภอเชียงของ
เชียงของเชียงรายใช่ไหมฮะโอเคสวัสดีครับผมจะพาเพื่อนๆมาชมเพลาลอยช่างนบคลองใหญ่ครับนี่ฮะ เป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับแล้วก็คันนี้เป็นเบรกเดิมครับ ใช้จานเบรกเดิม เพลาลอยฮะของมันต้องมีของมันจำเป็นจะต้องใช้นะครับคันนี้ใช้แหนบผสมเลยนะฮะมี แหนบบางแล้วก็แหนบหนาด้วยนะครับ1 2 3 4 5 6มีแหนบหนาอยู่ประมาณ5แผ่นนะครับมีแหนบบาง อยู่1แผ่นนะครับ5แผ่นนี้สามารถจัดหนักได้แล้วนะเพราะว่าแหนบมันหนามากครับ ชุดบนมีประมาณ3แผ่นนะครับแล้วก็มีขั้นกลางอยู่2เลยตรงนี้ คือให้มันเกิดช่วงเด้งนะครับถ้าปล่อยรถลงมาก็จะมีช่วงเด้งนิดนึง นี่ฮะเพลาลอยช่างนบ เป็นเพลาลอยเฟืองเดิมนะครับใช้เฟืองเดิม ตอนนี้รถก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ให้เพื่อนๆดูนะนี่ฮะ ข้างหลังก็เปลี่ยนตรงเตงเป็นตรงเตงบูทเหล็กครับนี่ครับ อัดจระบีได้ตรงเตงน่าจะประมาณ7นิ้วครับ โอ้โห เพลาลอยของมันต้องมีครับเราต้องใช้เพลาลอยเพราะว่าเวลาบรรทุกแล้วจะได้เกิดความมั่นใจนะครับ อันนี้ใช้โช้ค4ต้นครับ นี่ โช้ค4ต้นเลย เอาไว้สำหรับจัดหนักได้ครับ เพลาลอยช่างนบคลองใหญ่ เขาใช้แหนบหนานะครับ นี่ฮะมีความหนา แล้วก็กว้างกว่าแหนบเดิมด้วยเห็นไหมครับ กว้างกว่า ใส่แหนบประมาณนี้ทรงนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะรับได้4 ตันครึ่งสบายๆครับ เปลี่ยนตรงเตงใหม่เป็นตรงเตงบูทเหล็กนะฮะ อาจจะระบีได้ครับตรงเตงบูทเหล็ก อ๋อใช้8นิ้วครับ ใช้ประมาณ8นิ้วตรงเตง โอ้โห แหนบหนาใหญ่มากเลย ใส่แหนบน้อยก็ดีไปอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าแหนบน้อยเนี่ยตัวเต้าแหนบเราจะไม่ติดพื้นง่ายนะครับเหมาะสำหรับรถที่เข้าสวนนะฮะ เพราะว่า ถ้าแหนบ มันเยอะนะครับเต้าแหนบเราก็จะลงมาต่ำอีกก็จะทำให้ ติดพื้นได้ง่ายแต่ถ้าว่าแหนบเราน้อยนะครับ ตัวเต้าแหนบเราก็จะสูง ห่างจากพื้นได้เยอะ นี่ครับโอ้โห คันนี้รีโวนะครับ เพลาลอยเบรกเดิม ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วแหละอยู่ในกระบวนการรอพ่นสี ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ช่างก็รอพ่นสี หัวเพลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ คันนี้เขาใช้ขอบเท่าไหร่อ่ะ เขาใช้
15ครับ
ขอบ15ในล้อเขาอ่ะ
รอนนครับ
ล้ออันนี้เหรอนี่ขอดูนิดนึงนี่ครับเป็นล้อ15นะครับ ล้อ15ใหญ่ครับ คันนี้รีโวน่าจะเป็น 2.8 ใช้ล้อ15ก็ดีนะครับล้อ15ล้อเขาจะมียางใหญ่แล้วก็ต้องบอกว่า รับน้ำหนักได้ดีนะฮะ คันนี้มาจากเชียงรายเป็น FC ผมด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะ นี่ครับ โอ้โหรีโวครับ เจ้าของรถคันนี้ ทำสวนมะละกอ แล้วก็ค้าขายมะละกอด้วยครับ เดินทางดันด้นมาจากเชียงรายเลย มาทำเพลาลอยที่อู่ช่างนบคลองใหญ่ครับจังหวัดตราดนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะวางเพลาลอยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0824772402 ครับ ช่างนบเพลาลอยครับ รับติดตั้งวางเพลาลอยนะฮะ เดี๋ยวรถคันนี้ใส่ล้อแล้ว ย่อลงมาสู่พื้นดินแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันอีกหนึ่งครั้งนะครับฝากไว้ด้วยครับช่างนบเพลาลอย รอชมคลิปต่อไปนะครับ